สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแอปพลิเคชันธนาคารนะครับ ชื่อว่าแอปพลิเคชันธนาคาร ttbtouch นะครับ ttbtouch ก็คือผลิตภัณฑ์ของธนาคาร ttb นั่นเองนะครับ ส่วนธนาคาร ttb ก็คือการรวมกันระหว่างธนาคารทหารไทย หรือว่าธนาคาร tmb เก่านะครับ มารวมกับธนาคารธนชาตนะครับ พอเขารวมกันเขาก็มีชื่อใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าธนาคาร ttb นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับไอตัวแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน ttbtouch เนี่ยมันจะมีบางกลุ่มที่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานใหม่ และก็มีบางกลุ่มที่ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานใหม่ วันนี้ผมจะมาอธิบายทั้ง 2 กลุ่มนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ฟัง แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการเข้าใช้งานใหม่ให้ดูด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มที่ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็คือกลุ่มลูกค้า tmb เก่านะครับ ที่เคยใช้งานแอปพลิเคชัน tmb Touch กลุ่มนั้นไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ครับ ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ttb เลย สามารถใช้ต่อได้เลยนะครับ เพียงแค่อัปเดตโลโก้มันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ กลุ่มลูกค้า tmb เก่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่มันจะมีปัญหานะครับ กลุ่มลูกค้าธนาคารธนชาตนะครับ ที่ต้องมาลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชัน ttbtouch เนาะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาลงชื่อเข้าใช้ธนาคาร มาลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชัน ttb มันเยอะแล้วมันสับสนนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนมันจะได้เห็นภาพกัน นะครับนี่นะครับสองกลุ่มที่อยู่ด้านบนนี้คือกลุ่มที่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ttbtouch นะครับ ก็คือกลุ่มของลูกค้าธนาคารธนชาตเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารธนชาต กลุ่มลูกค้าที่เคยทำสัญญาซื้อขายรถกับธนาคารธนชาต กลุ่มลูกค้าที่มีบัตรเครดิตกับธนาคารธนชาตนะครับ3กลุ่มนี้ต้องมาลงชื่อเข้าใช้งาน ttbtouch นะครับ และก็อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่ใช้งานแอปพลิเคชัน me by tmb ก็ต้องมาลงชื่อเข้าใช้งาน ttbtouch นะครับ2กลุ่มนี้เดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดก่อนที่จะไป สู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือนะครับ ท่านผู้ชมต้องมีนะครับต้องมีอินเทอร์เน็ตในมือถือของท่านผู้ชมนะครับ โดยที่เบอร์ที่เปิดอินเทอร์เน็ตก็ต้องเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนกับธนาคารนั้นๆโอเคเนาะ ต้องใช้เน็ตมือถือเท่านั้นใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ วิธีขั้นตอนแรกท่านผู้ชมก็ต้องไปเอารหัสมาก่อนนะครับ ไปเอารหัสจากแอปพลิเคชันเก่าของท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นธนาคารธนชาตนะครับ หรือว่าธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารธนชาต หรือว่าแอปพลิเคชันของธนาคารme by tmb ท่านผู้ชมก็ต้องไปเอารหัสตัวนั้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะลงชื่อเข้าใช้งาน วิธีการเอารหัสมา เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ทั้ง 2 วิธีเลย เดี๋ยวผมเข้าไปที่ me by tmb ก่อนนะ เข้าไปที่แอปของเขานะครับ Me by tmb มันก็คือของธนาคาร TMB เหมือนกันแต่มันเป็น ธนาคารลูก เป็นแอปพลิเคชันลูกนะครับแต่มันเป็นเครือข่ายเดียวกันแหละครับ นี่นะครับเข้ามาหน้า me by tmb ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่นี่นะครับ รหัสเริ่มใช้งานแอป Touch นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไป แล้วก็กรอกรหัสพินของท่านผู้ชมนะครับ เขาบอกกรุณายืนยัน เรากดต่อไปนะครับกดตามลูกศรผมไปเลยนะ เดี๋ยวเขาจะมี OTP ส่งมาที่เบอร์ที่เราลงทะเบียนนะครับนี่มาแล้ว 930967กดต่อไป นี่นะครับรหัสมาแล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ที่ข้อความนะครับ นี่นะครับรหัสมาแล้วนะครับ ตอนแรกเขาส่ง OTP มาก่อนเพื่อให้เรายืนยันแล้วก็พอยืนยันเสร็จก็จะมี รหัสที่เอาไว้ไปกรอกที่แอปพลิเคชัน ttbtouch นั่นเองนะครับ รหัสดูตรงไหนนะครับท่านผู้ชมดูตรงนี้เลยหลังเครื่องหมายเท่ากับนี่นะครับ หลังเครื่องหมายเท่ากับมันจะมีทั้ง ตัวเลขนะครับและก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ ในวรรคแรกท่านผู้ชมเอาแค่วรรคแรกนะท่านผู้ชมไม่ต้องเอาทั้งหมดนะหลังเครื่องหมายเท่ากับนี่นะครับ เอาแค่ก่อนถึงตัว e ตัว x เนี่ยนะครับก่อนถึง x expire นะครับภาษาอังกฤษผมเก่งมากแต่ผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับกรอบ ท่านผู้ชมก็จดเลขตัวนี้ไว้ซึ่งผมก็จะจดเหมือนกัน ผมขออนุญาตจดก่อนนะ โอเคเมื่อได้รหัสอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมก็กลับครับ กลับหมดเลย อันนี้คือรหัสที่ผมได้มาจากแอปพลิเคชัน me by tmb สำหรับลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเก่าที่ใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับทีนี้ถ้าใครใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารธนชาตเก่าท่านผู้ชมก็ต้องไปเอารหัสที่แอปพลิเคชันของธนาคารธนชาตนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีบัญชีเงินฝากนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเงินฝากมีเพียงสัญญาซื้อขายรถมีเพียงบัตรเครดิต ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปขอ ที่แอปพลิเคชันธนาคารธนชาตท่านผู้ชมสามารถล็อกอินเข้าใช้งานที่ ttbtouch เลยแต่มันจะมีหัวข้อให้กรอกเดี๋ยวผมจะไปอธิบายข้างในแล้วกัน อันนี้เอาเฉพาะคนที่เคยใช้งานแอปพลิเคชัน TMB Touch แอปพลิเคชันธนาคารธนชาตก่อนนะ มันหลายอย่างจำสับสนหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกดเข้าไปที่ธนาคารธนชาตอย่างนี้ทำคล้ายๆกับของ บัญชีme by tmb เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็กดเข้าไปที่ขอรหัสเริ่มใช้งานนะครับ แล้วก็กรอกพินเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน นะครับก็จะมีขั้นตอนให้เราอ่าน เราก็อ่านดูแล้วก็กดถัดไป นี่นะครับกดถัดไปเดี๋ยว ถ้าของท่านผู้ชมถ้าของท่านใดนะครับเคยใช้งานของ แอปพลิเคชันของธนาคารธนชาตมันจะให้กรอกเหมือนกับที่ผมกรอกของme by tmb เมื่อกี้แหละแต่ของผมผมไม่มีบัญชี เงินฝากเงินออมกับธนาคารธนชาตเนาะผมมีแค่สัญญาซื้อขายรถผมก็เลยเข้าไปต่อไม่ได้นะครับ ของท่านผู้ชมก็กดตามไปเลยนะครับกดตามที่ท่านผู้ชมเจอเขาจะมีให้เราตรวจสอบเดี๋ยวก็จะมีข้อความมาเหมือนกับ เมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละท่านผู้ชมก็กรอกเอารหัสตัวเมื่อกี้แหละมาตามผม โอเค ผมถือว่าท่านผู้ชมได้รหัสเหมือนกับผมเลยนะทั้ง ฝั่งของธนาคารธนชาตและก็ ฝั่งของผู้ที่ใช้งานบัญชีme by tmb เนาะทีนี้เมื่อเราได้รหัสมาอย่างนี้แล้วก็สบายแล้ว ทีนี้เราลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ttb Touch เลยนะครับโอ้พูดยากเนาะ <laughs> โอเคกดเข้าไปครับ เนี่ยนะครับสำหรับลูกค้าธนาคารธนชาตเก่าให้กดไปที่แถบสีส้มนะครับเขาจะเขียนว่าลูกค้าธนชาตเริ่มต้นที่นี่นะครับกดเข้าไปตรงนี้สำหรับลูกค้าธนาคารธนชาตนะ กดเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับที่ผมบอกข้างบนคือคนที่ใช้งานแอปพลิเคชัน TMB แอปพลิเคชันธนาคารธนชาตเก่านะครับก็จะต้องกดเข้าไปที่ด้านบนส่วน รองลงมาก็คือหมายเลขบัตร เดบิตหรือบัตรเครดิตของธนาคารธนชาตถ้าใครมีบัตรเดบิตมีบัตรเครดิตก็ต้องกดตรงนี้และด้านล่างก็คือคนที่ ทำสัญญานะครับไม่มีบัญชีเงินฝากไม่มีบัญชีเงินออมกับธนาคารธนชาตมีเพียงสัญญาซื้อขายรถก็มากดด้านล่างนะครับ โอเคเนาะอันนี้แยกให้แล้ว พอได้อย่างนี้ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ด้านบนนะครับสำหรับคนที่ใช้งานธนาคารธนชาตเก่า กดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดอนุญาต จากนั้นก็กดยอมรับ นี่นะครับเขาจะบอกว่าให้เราปิด Wi-Fi เลยเราก็ปิด Wi-Fi นะครับ ของใครที่ใช้งานมือถือเขาก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกัน ต่อให้ใช้งานเน็ตมือถือเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเป็นการเตือนเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi แล้วเราก็กดเข้าไปที่ปิด Wi-Fi จากนั้นก็กรอกเลยครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้านบนส่วนด้านล่างก็จะเป็นรหัสที่เราก๊อปมาเมื่อกี้แหละกรอกเข้าไปแล้วก็กดต่อไปประมาณนี้ อันนี้ผมกรอกไม่ได้เพราะผมไม่มีรหัสเนาะผมมีรหัสแค่ของme by tmb เดี๋ยวผม จะต้องลงชื่อเข้าใช้อีกหน้าหนึ่งนี่นะครับ สำหรับของบัญชีme by tmb ก็กดเข้ามาที่รหัสเริ่มใช้งานนะครับกดเข้าไปตรงนี้ เสียงดัง กดยอมรับ มาเขาบอกว่าปิด Wi-Fi นี่นะครับขนาดปิดแล้วเขาก็ยังบอกว่าปิด Wi-Fi เป็นการแจ้งเตือนเฉยๆแล้วก็กดปิดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปครับ แล้วก็ด้านล่างก็รหัสที่เราจดมาเมื่อกี้นะครับกรอกเข้าไป เสร็จแล้วก็กดต่อไป นี่นะครับเขาจะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราเลยนะครับว่าเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่นี้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เราก็กดยืนยัน เดี๋ยวจะมี OTP ส่งมาที่เบอร์ของผมอีกนี่นะครับ OTP มาแล้ว194404กดยืนยัน ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับสำหรับ ยืนยันทำธุรกรรมเราก็ตั้งเข้าไป กดยืนยัน นี่นะครับขอแสดงความยินดีท่านได้สมัครใช้งานแอปพลิเคชันสำเร็จแล้วนะครับฝั่งที่ลง ฝั่งธนชาตที่ลงชื่อเข้าใช้ก็ทำประมาณนี้แหละนะครับทำตามขั้นตอนเขาไม่ต้องสแกนหน้าไม่ต้องอะไรหรอกนะครับมันใช้งานได้เลยนะครับเริ่มต้นใช้งาน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกรรมทันใจนะครับฝั่งนี้ หน้าแรกที่เราเจอแต่มันไม่ใช่หน้าหลักนะถ้าเจอหน้าหลักท่านผู้ชมต้องกดเข้าไปที่หน้าหลักท่านผู้ชมก็จะเจอบัญชีของท่านผู้ชมหมดเลยนะครับทั้งบัญชีเงินฝากและก็สินเชื่อของท่านผู้ชมนะครับสินเชื่อรถยนต์เนี่ยอันนี้คือว้าวมากสำหรับผมผมชอบมากคือตรงนี้มันบอกเลยว่างวดรถตอนนี้เราจ่ายไปได้กี่งวดแล้วเหลือกี่งวดอะไรอย่างนี้ นี่นะครับอันนี้ ในเคสของผมคือ ผมมีบัญชีเงินฝากนะครับ กับธนาคาร tmb อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีบัญชีเงินฝากกับบัญชีme by tmb อยู่แล้วนะครับ ผมมีหลายบัญชี แต่สำหรับธนาคารธนชาตผมไม่มีบัญชีเงินฝากของเขา ผมมีเพียงแค่สินเชื่อที่ผมซื้อรถยนต์กับเขานะครับทำสินเชื่อ สินเชื่อของผมก็จะมาเลยนะครับ ทีนี้มันก็รวมกันมาอยู่ที่แอปพลิเคชัน ttb อยู่อันเดียวเลย มันก็สะดวกสบายสำหรับผมเองนะ ท่านผู้ชมก็ลองเข้าใช้งานดูนะครับ ติดปัญหาตรงไหน ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันมีหลายศัพท์หลายคำเหลือเกินนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไปนะ มีข้อสงสัยคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ถ้าตอบได้ผมก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปช่วยหาคำตอบให้นะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ